อย่าหาทำ เพจดังเตือนกินไส้เดือนดิบแหล่งรวมเชื้อโรค
ไปหาอะไรแปลกๆ
ครับ
เปิดพิสดารทานกัน
เออ
ดิฉันเห็นเขาโพสต์เขากินไส้เดือนดิบๆไส้เดือนนะคะเอามากินเนี่ย
ฮะ อุ้ย กล้าได้ยังไงอะครับ อื
อย่าว่าแต่อร่อยหรือเปล่าเลยใช่คุณสุวิทย์กล้ากินได้ยังไงมันไม่ได้น่ากินเลยค่ะถามว่ากินแล้วมันดีไหมคุณหมอเขาเตือนเลยนะคะหมอแลบแพนด้าคุณหมอภาคภูมิเดชหัสดินท่านเป็นนักเทคนิคการแพทย์หัวหน้างานโรคติดเชื้อทางโลหิต
มครับ เออโอ้ยครับ เออ โอ้ยครับ โอ้ย
วิธีอนุชีววิทยาเนี่ยตำแหน่งของท่านก็เยอะอยู่ที่สภากาชาดไทยค่ะท่านก็เตือนว่าอย่ากินไส้เดือนดิบๆมันไม่ได้น่ากิน้ค่ะแล้วมันเป็นต้องขออภัยคนที่รับประทานอาหารอยู่นะคะอันนี้คือไส้เดือนที่เขาเอามายำค่ะเป็นยำไส้เดือนดิบคือดิบแบบ
อื มครับ อืม โอ ครับ อื ม ครับ
คลานกันหยุยๆเลยอะค่ะมันเป็นแหล่งรวมเชื้อโรคอยู่นะอย่างที่เราทราบกันค่ะว่าไส้เดือนอยู่ในดินมันกินสิ่งปฏิกูลทุกอย่างอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตัวมันก็มีเชื้อแบคทีเรียในตัวมันก็เต็มไปด้วยไข่พยาธิและเชื้อโรคต่างๆแต่คุณหมอก็ยังบอกกับขาเปิดพิสดารนิดนึงว่าจะกินสุกก็กินไปผมก็ไม่ได้ว่ากินสุกกินได้ค่ะแต่กินดิบอย่ากินแต่ไม่ว่าสุกว่าดิบยังไงผมก็ไม่กินค่ะคุณหมอบอกอย่างนั้นแล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่า
เออ เออครับ เออ อื มครับ เออ เออ โห ครับ โอ้โห
ด้วยนะคะ
น่ากลัว
คุณสุวิทย์จะกินไหมล่ะ
อืมใครจะกล้านะครับโอ้ยดูแล้วเหมือนเส้นอูด้งเหมือนกันนะโอ้
ลองดูแต่หน้านี้อย่าไปกินไส้เดือนเลยค่ะคนบ้านนอกอย่างเราฝนมาแล้วนะคะมีนกหนูงูเห่าอึ่งอ่างคางคกจิ้งจกตุ๊กแก
ย เออ เออครับ เออ เออ
มีอะไรก็กินได้หมดละค่ะคุณสุวิทย์
ครับนี่นะ ประหลาดนะครับกินไส้เดือนนี่ไม่ดีครับนี่นะแต่คนต่างจังหวัดนะครับก็มีความเชื่อเหมือนกันโดยเฉพาะคนพุงโลก็รีบ
ทำไมคะ ก้นปอดอ๋อตาลขโมยเหรอ
การขโมยสมัยก่อนนะครับก็คือว่าเอาไส้เดือนเนี่ยนะไปตากแห้งครับแล้วก็เอามาย่างกิน
ทำไมคะ พูดอย่างนี้แสดงว่ากินมาแล้ว
นะครับก็ไม่เคยกินครับแต่เคยได้ดมกลิ่นอยู่เนี่ยนะ
ไปนั่งอยู่ในวงเดียวกับเขาอ่ะ
ก็เป็นความเชื่อแต่สดนี่ครับก็ไม่ดีนี่นะอ้าว กินอย่างอื่นดีกว่าครับ
ค่ะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง